เออเอาปั้นเอาเอาปั้นแรกช่วยเขาก่อนก็ได้ปะ
ได้ ได้เสมอถ้าพี่ร้องขออะ
ไอ้กดกดใจปากหญิงกวนดีน้องแจ็ค
แค่พี่ร้องขอมา
จัดไปดี
เอ้ยแจ็คต้องเอา buff อะไรเข้าเข้ากล่องวะกูลืมว่ะ buff พินอ่ะ
ไม่ต้อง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 
ไม่ต้องมันอันเดียว
ไม่ต้องใช่ปะ
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมเลี้ยงอารมณ์ก็พอ
โอเคครับ
ไอ้พวกพินมือใหม่อ่ะไอ้เหี้ยระวัง
ติดปั้นนะติดปั้นเลย
มึงตีคนเลยใหม่เดี๋ยวกูตีบ้านเอง ทวนมันซัดกูแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
อุ้ยโอ้โห
หัวสะท้อนไอ้เหี้ย
ทำไมมันไม่หลบหลีกเลยวะตัวนี้
เย้ผมเจ็บเจ็บรวดๆเลย เจ็บรวดเลย
โอ้โหตายเฮีย มาปั้นดิ มาปั้นแรกหน่อย
โอ้ ย
นะไปเลยนะนะปั้นเลยนะ เดี๋ยวเคลียร์ให้คนนะ
โอ้โหเฮียแข็งดีนะหนูตายสัส
มึงแทงมันสักทีดิราชันเออ
โอ้โหแม่แม่เกิดมาโดยขอนดาบไอ้สัตว์
แต่ยัง
ปั้นยังไม่แตกเลยสัตว์
เจอกันเที่ยงคืนสี่สิบ
แตกแล้วปั้นแตกละ
พิษกูเบามากเลยวะ
อืม โดนหัน
โอ้โหเฮีย
ตรงนี้แหละไม่ตรงนี้ละไม่ไม่ใช่ว่าคุณหารไอ้เหี้ยเอ้ยคุณหารพิษดิเออ
ตากูตากูจะได้เกิดเลย
อื้อหือหลบหล
โอ้โหเฮียีเล่นไหนกันวะเนี่ย
ก
เกิดท็อปจุ่มทวนนะทวนนะทวน มาแล้ว
โอ้โหแม่สวนกูแสนกว่าไอ้สัตว์
โอ้โหตาย
ผมต้องเล่นตรงไหนวะเนี่ย
สวยอยู่มาสองตัว
ไอ้เหี้ยมันใช้ skill อะไรของมันวะ เยสอีโมลั่นสัตว์เลยว่ะเหี้ยโคตรเอา
ไปไปจุ่มนะจุ่มเห็นปะจุ่มปะเห็นจุ่มปะ
จมเหี้ยอะไรกูไอ้นี่อยู่
ทวนอ่ะทวนทวนทวน
กู
จุ่มมาลาเล่จุ่มมาลาเล่จุ่ม
จมแล้ว
ไม่กำลังไปกำลังไป
นินจาในบ้าน
ไอ้เหี้ยโดนพินดีธรรมดาตายได้ไงวะเนี่ยไอ้สัตว์แม่ง
แก้แล้วโดแก้แล้วโด
โอ้โหเฮียพินดีดกูไอ้สัตว์
โอ้แก้กูนี่มือสอง
เฮ้ยหมอเกิดดงแล้วเฮ้ย
อืมทอนวินอีกแล้ว
ปั้น
ตลอดเลยนะบอย
โอ้ยโดน
ใหม่แก้แล้วใหม่
โอ้ยเฮียโดนพิษตายไอ้สัตว์
โอ้โหสามหมื่นเก้าไม่ได้ใช้
บอลไปออินหมอบอลไปออินหมอไป
ใช่ใช่ใช่พี่ผมมาผมมาบ้านมันอยู่
เออออินเลย
กูตายแล้วมั้งเฮียบวกสิบสองขนาดนี้
พิษพิษ เออสวย
ไม่เกิดหมอในบ้านแล้วนะ
ใครไม่ทับวะ
เกิดหมอเกิดหมอ
มัน มันจะมันจะเกิดหมอวงฟ้าบอล
ก็ไอเดี่ยวไม่ทับเหรอ
ใช่พี่
ใช่ผมเป็นแม่ทัพพี่
นินจาเกิดหมอ
โอ้สามหมื่นแปดไม่ได้ใช้สัตว์
ไอเหี้ยบวกสิบสองอีกแล้วไอสัตว์ เนี่ยในบ้านก็ได้เดี๋ยวคอยเคลียร์ไก่อะไรเงี้ยพิน
อืมเดี๋ยวผมเล่นในบ้านให้นินจากับดาบ
โอ้ยสามหมื่นเกือบ ตัว
ปั้นก็ไม่เกิดให้กูตีเลยไอสัตว์
ใครเล่นพี่หมูพี่ใหม่เล่นหมูเหรอ
ใช่หมูหมู
เราล็อกให้หน่อยดิได้ปะ
ได้เดี๋ยวไปนอกเลยพี่ออกนอกเลย
ผมเป็นแม่ทัพนอกที่อะไร
เราเข้าบ้านสกิลเราเข้าบ้าน ตายยัง
ยัง
ไม่ตาย
มึงยืนมึงถือเลยมึงยืนมึงถือเลย
อ๋อตายแล้วอ๋อยังไม่ตาย
กดยาอะไรครบนะเว้ยเดี่ยววงไว้ที่อะไรยางคัมภีร์อะไรกดให้หมดนะ
หมดหมดหมดกดหมดเลยเนี่ยไอ้ปานส่งปานสามหม้อมืออะไรก็กดหมดแล้ว
อย่าป่า
ยาป่าก็กดกดหมดเลยตีไม่แรงแย่งงมาก
ยาป่าทำไม่ตีแรงเลยเหรอ
เอ้ยแต่ว่าลายเขียวจะหมดกดเลยเนาะ
กดเลยเอาใส่กล่องเลยก็ได้พี่
โอเคครับ
เอาแบบยี่สิบสี่ใส่กล่องเลย
เอาเลยจุ่มนะเห็นปะ
จมจม
กองนั้นอ่ะ
เนี่ยมาดิ
โอ้โหสะท้อน
ไม่ช้าเหี้ยว่ะกูตายก่อนไอ้สัตว์
กูบับวิ่งหมดพอดีกลางทาง
ไอ้เหี้ย
ฮะ
บับวิ่งหมดกลางทาง
ไปต่อไปต่อ
พี่แทงอีกรอบนึงจุ่มอีกรอบนึง
เอาดิ ทางกวางตาย
นินตายเลยดาบดาบตายยัง
ไอ้เหี้ยหงอยู่ในบ้านนี่อีดอก
ต้องวิ่งเลยมา
ไม่ช่วยแล้วไม่เอาดิ ไม่ทวนข้างหลังไม่ ทวนทวน ไม่จุบแล้วไม่เพื่อน
จุ่มอยู่
เพื่อนจุ่มจุ่มกูแข็ง
เออสวยกนกสวย
ไอ้เหี้ยลาสัญญาไม่ตายตายแล้วตายแล้ว ไอ้เหี้ยไม่
โอ้โหอีกกูสัตว์เอ้ย
ปันเกิดอย่างนะหรือว่าปะนะตีไปแล้ว
แล้วแล้ว
โอเคเยี่ยม เกิดอีกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ยืนอยู่เนี่ย มิสโตะมึงเอาตัวตีหมอสองตัวตีปั้นสองตัวเหรอไม่ไม่พินไม่
กำลังเอาตัว
นินจาอยู่ซ้ายสกิลลัด
โอ้โหสวยสวยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอามันดีไอ้ไก่เออสวยเยี่ยม
พี่ฆ่าเอง
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยปั้นยังไม่แตกเลยวะ กูตายไปสองรอบแล้วไอ้สัตว์
สวยเอ้าเหี้ย โคตรตาย
โอ้
พินพิน
แทงไปดิสัตว์ แกกูแกกูแกกู
หมอเกิดจุ่มแล้ว
จุ่ม
บอกเกิดแล้วนะบอกเกิดแล้วนะ
โอ้กูตาย
จุ่มเหี้ยสหายหมดเดี๋ยวรอแป๊บ
นินจามา
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งได้ปะแกให้ละ
ตัวพี่อากิตีแรงจังวะ
เอาไอ้เหี้ยพินในตำนานอีสัตว์พินกระเทยเท่าเข้าใจปะ
เฮ้ยอันนั้นพินนะท็อป
ฮะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูโต
โอ้โหท้อนดาบไอ้เหี้ยบ่อยจังวะท้อนดาบ
โอ้โหห้าหมื่นสี่ไม่ได้ใช้ว่ะเสียดายนินในบ้านนะพี่สกิลลังในบ้าน
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยโดนเลยไว้สัตว์แค่มันสกิลไกลใส่กู
คุมพี่อากิยังเป็นคุมอันนี้
ไอ้เหี้ยกูช่วยอยู่ไอ้นินแทงมันดิ
แพ้แล้ว
ไอ้สัตว์
ไม่ตาย
หมออะหมอมึงพิษอย่างเดียวเว้ยมึงไม่ต้องตีไอ้เหี้ยมันตีหลบหลีกไอ้สัตว์
ไม่พิษพิษผมหมดพี่
เออพิษหมอว่างั้นแหละ
พิษหมด
เกี่ยวหมดไอ้เหี้ย
พี่พี่นินจาเกิดหมอหน่อยครับ
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วครับพี่
พยายามพยายามให้โดนสองให้โดนสามอ่ะเดี๋ยวมันก็เด้งกลับมาเอง
เดี๋ยวพี่ล็อกใกล้นะพี่ล็อกจำข้าง
ได้ครับพี่ยังไม่มีใครมาเลยอ่ะ
พี่เดี่ยวพี่เดี่ยวมายืนข้างหลังพี่ใหม่ดีกว่าพี่ใหม่ยืนข้างหน้า
มัน โอเคครับ
มาแล้วสกิลลัก
ล็อกแล้วออกล็อกแล้วออกพี่เดี่ยวไปตีธรรมดาทำไมอ่ะ
ก็ตีแค่นั้นมันก็ตายไง
ไอ้เหี้ยแล้วข้างมึงทำข้างไวๆดิข้างนอกมีแต่พวกมันไอ้สัตว์
เออมันจะ
เออจะแดงแล้วแดงแล้ว
โอ้โหเออ
โอ้ยเหี้ยเหลืองไปหมดข้างนอก
โอ้พี่ใหม่พี่ใหม่จากผมไปแล้วเหรอนี่ผมก็นิ่มไปดิ
เฮ้ยกูจุ่มให้แล้ว
โอ้โหไอ้สัตว์หนูยิง
เฮ้ยเหี้ยกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายโอ้โหโอ้โหหมดหมดใหม่ให้หมดเพื่อน
ไอ้ที่ตีไม่โดนสักที
กูแก้ให้กูแก้ให้อย่าอย่าบอกนะว่าร่างนั่นร่างวิญญาณของมึงอะ
สกิลลักเคลียร์หมอเต็มเลยนะเว้ยมัน
พี่เมื่อกี้สวยตัดเลยนะ
เอาอยู่ไม่ได้เอาไม่อยู่
ที่นินจาเราเยอะต้องมันอย่างนี้ดีกว่าไอ้เหี้ย
เหี้ยพิษหมื่นเสาหมื่นสามไอ้เหี้ยกูจะแก้ให้นะนะตายทุกที
อื้อหือเดี๋ยวแม่พินดีดกูอีก
ดาบในบ้านดาบในบ้าน
แตกแล้วครับแตกแล้วแตกทั้งสองตัวละ
หมายถึงมันแตกเหรอ
ใช่ครับมันแตกครับ
สกิลลักไปอีกแล้ว
เออไม่มึงมึงไม่ต้องไล่พี่มึงไปเลย
ไม่ไม่พิษทิ้งไว้เงี้ยวไง
ตายยัง
ตายแล้ว
โอ้โหกระลุม
โอ้โหไอสัตว์เออแกปุ๊บตายปั๊บ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูแทงไม่ได้เมื่อกี้ไอ้สัตว์
หมอเกิดกลางนะหมอหมอหมอเกิดกลางแล้วนะครับ
จุ่มจุ่ม
จุ่มกูตายอยู่กูตายอยู่กูตายอยู่
หมอใคร
เอาปั้นก่อนเอาปั้นก่อนนะ
หมอหันเดี๋ยวหลุดนะหมอหัน
ดีจังวะทวน
มึงเห็นธนูป่ะไหมอะธนูก่อนดิ
เอ็นเออได้เดี๋ยว
แปลกๆนะชื่อคุ้นๆว่ะที่เปิดของ
โอ้ยโอ้โหเฮ้ยเชื่อ
คุยเหี้ยอะไรกันในสัตว์ฮะเหี้ยอะไรกันเหี้ยอะไรกันกูก็หลบเหมือนกันนะมาดีวันนี้ไอ้สัตว์หลบดีชิบหายเหี้ย
ช่วย
เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วกูตายสัตว์
โอ้โหธนูล็อกขาแล้วไอ้แป้งข้างหลัง
กูตายนานแล้วไอ้เหี้ยดูแหกตาไอ้สัตว์
ทำไม
ปั้นปั้นปั้นยังไม่เกิดบอกเฉย
ไอ้สัตว์
มันเฮียเลย
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิด
นี่ไงมันพอดี timing มันได้เข้าใจไหม
เออแต่ เอ้ยสกิเอ้ยสกิลรักตาย
ปัน
ไม่มึงมีวิ่งปะเนี่ย
มีมีเก็บไว้อยู่ ไปกินไปแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยทวนมาว่ะมึงเอาทวนก่อน
ไอ้เหี้ยมันนินจามันเข้ากูก่อนเลยว่ะไอ้เหี้ย
พินต่อพินต่อปรับหลบหลีกไอ้สัตว์
โอ้โหตาย
มึงไม่แทงสักทีว่าราชันไอ้เหี้ยมึงก็พิษอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์แม่งไอ้เหี้ย
พอมันแทงมึงก็บอกมันไม่พิษ
ไอ้เหี้ย
โอ้โหเฮีย
มันพิษไปสามรอบแล้วไอ้สัตว์ แม่ง
ปันแตกพอดี
พี่อยากได้อะไรพี่สั่งเลยนะครับพี่อยากได้อะไร
เหี้ยกูสั่งบลูทูธได้ปะ
โอ้โหเฮ้ย
พิษตวนพิษตวน โอ้ยตาหาหมดเลยไอ้สัตว์
เอาดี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 ทำดีละไอ้เหี้ยทำดีทำต่อไปขอให้มึงโดดอะโดดจริงจริงจู้อะ
เฮ้ยโอ้โหโดนอะไรวะ
โอ้โหไอ้เฮียเอ้ยตีนู่นนี่ซ้อน
ไอ้เหี้ย
เก่งมากไอเดียวเก่งมาก
นินจามาเร็วนินจาเกิดดินินจา
ปกติปกติมึงดูชื่อมึงดูชื่อด้วย
กลาง ปันเกิดปันเกิด
มันตีโอ้โหเฮียมันตีปั้นกันเยอะมากเลยอ่ะฝั่งมันอ่ะ
เฮ้ยไปมาจุ่มกันดิเร็ว
โห
เหี้ยคือกูวิ่งมาแล้วอ่ะมันตายทั้งสามสี่ตัว
มัน
ก็
อืม
มันเยอะเกินไอ้เหี้ยมันเข้าไปอย่างนั้น
ไม่ก็คือกูเสียวิ่งไงกูก็เลยชวนมึงมาจุ่ม
โอ้ยเหี้ยกูโดน
โอ้พี่ท็อปพี่ท็อปโหแทงกลับไปแทง
เฮ้ยไอ้นั้นเคลียร์หมอหมดเลยสกิลลักอ่ะ
เหี้ยเอาดิ
กำลังไปกำลังไป
เฉย
ตีนินจาเกิดหมอหน่อยตีนินจาเกิดหมอหน่อย
บัก
นะเอามันเดี๋ยวกูแก้ให้นะรอ
โอ้ทำทำไมทำไม ทำไมหมอมันเต็มตรงกลางเลยอ่ะหมอมันอ่ะไม่มีใครเคลียร์เหรอ
เหี้ย
ตายเสียไม่ได้
พี่ บัก
มันไม่ถึง
ไอ้เหี้ยกูกับไอ้กิมแม่งตีพร้อมกันไอ้สัตว์หลบหลีกไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ตาย
ตีนินจาเกิดหมอหน่อย
กินรักตาย
แม่งไอ้เหี้ยโผล่แม่งหลบหลีกดิชิบหายไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหมอเต่ากับห่านมามึงมึงขยับดิมึงขยับห่างๆดิไอ้
พี่ พี่โดฮิวหมอพี่โดฮิวหมอ
หมอหมีจะหลุดนะหมอหมีอ่ะ
พี่โดฮิวฮิวเลยฮิวเลย
โอ้โหกูช่วยมึงไม่ทันว่ะไอ้เหี้ยไอ้หอย
จุ่มจุ่มจุ่ม
ตายนะกิน
จุ่มแล้ว
ดาบดาบมาดาบมาครับ
รักตาย
โอ้ยตาย
ตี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 
กูเกิดกูเกิด
ไปนินจา
ตี
กูเกิดกูเกิด
เข้าเลยแบงเข้าเลย
ตี
เฮ้ยไป
เดี๋ยวไม่ต้องตีเหี้ยเดี๋ยวท้อไอ้สัตว์
ตี
โป้เออสวยโป้เออ
ตีก็เฮียแล้วไอ้สัตว์
ก็กูพิษอยู่นี่ไงไอ้สัตว์
ตีปรสิตไง
มีทั้งวันเราสิทั้งวันสิบสองอ่ะ
ตายกินรักตาย
โอ้โหเหี้ยกูเข้ามาทีหลังกูพิษได้ทีเดียวกูตายเลยเหรอวะ
ไปไก่เข้าจุ่มจุ่มไก่กลางวงไก่
ไก่ไก่ไก่ไก
ไก่แก่แก่แก่ไก่กูแก้อีกที
่
ไม่เอา
ต่อสวยสวย
กูแก้ให้หอยแล้วไอ้เหี้ยโอ้โหแก้แล้วตายควยสัตว์
โอ้ผมโดนสักเดียวตายเลยวะ
โคตรไร้ค่าเลยไอ้เหี้ยอืม
โอ้โหสะท้อนพินไอ้สัตว์
กูเห็นบวกสิบสองกูแก้อย่างไว
ทวนทวนเออสวย
มาต่อไหม
เคลียร์ดาบเลยดีครับดาบอยู่หลังบ้านเราอ่ะ
สวย
สวยพี่ใหม่สวย
ไอ้เหี้ยกูช่วยอยู่กิมโอ้โหเหี้ยเอ้ยมึงตายไปก่อนต่อหน้ากูเลยเหี้ย
โอ้โห
โอ้โหเฮียติดทอสพินมาจะทอสพินเจ็ดแม่
เฮ้ยมันตายมันตายติดบวกสิบสองกูติดบวกสิบสองกูตาย ได้อยู่ได้อยู่ ปั่นปล่อยเด็กๆครับ
ไปจุ่มไก่ไก่หลามจุ่มกลางวง
เอาดิอะเนี่ย
เดี๋ยวนี้
มึงจะต้องการอะไรอีกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนี้
โอ้โหสะท้อนไอ้สัตว์
นี่ ไอ้เหี้ยแล้วกู
ไม่เคลียร์ดาบแต้มไหลนะไม่เคลียร์ดาบแต้มไหลนะบอกก่อน
เออเออรอกูรอกูมึง มึงสลับ
เล่นอยู่อย่างนั้นไม่ชนะนะเล่นอยู่อย่างนั้นไม่ชนะนะเว้ย
อ๋อนี่เหี้ย
debuff ไว้ก่อน debuff ไว้ก่อน
โอ้ยสัตว์เอ้ยธนู
โอ้โหคืนเสียงหกหมื่นไอ้ควาย
หมดอย่างเดียวเท่านั้นอะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ดาบตายแล้วเหรอ
มั้ง
อยู่ดาบยังอยู่เลยดาบอยู่
เอ้าในป่า ไอ้สัส
ไอสัตว์ไอ้เหี้ยข่าวลอยไอ้เหี้ย
ขวานอยู่อยู่ป่าไผ่ล่างอ่ะ
ไม่เห็นไงเกิดมาไม่เจอไง
ตายตายดาบตายดาบตาย
โอเคโอเคโอเค
จะไอเดี๋ยวกูต้องไปจุ่มว่ะเหี้ย เหี้ยกูวิ่งกูล็อกหัวโพมาตั้งแต่บ้านไหนเหี้ยดีนะกูแทงโดนไอ้สัตว์ถ้ากูแทงไม่โดนนะจบเลยเหี้ย
พี่หมอมันอยู่อีกแล้ว
โอ้สวยเตะไม่โดน
เหี้ยทวนวิ่งเข้าบ้านว่ะดีแล้วอย่างเงี้ยไอ้สัตว์
โอ้ยเฮียนินจาหลบหลีกเก่งจังวะ
โอ้กูเกลียดท่าตีสองมือมากเลยเหี้ยไอ้เหี้ยนี่โง่ไอ้สัตว์แม่
สวย
ไอสัตว์เอ้ย ดาบวิ่งมาล่อผมยันในบ้านเลย
เฮ้ยเดียวอยู่ไหนอะ
อยู่หลังพี่เนี่ย
อ่ะดิฟอนสิทธิ์แล้ว
ปั้นเกิดปั้นเราเกิดนินจามาตีปั้นหน่อยดิจะแตกปั้นจะแตกแล้ว
แตกแตกนินจา
แล้วยังเหลืออีกเหรอ
นินจาทวนพี่แปมเหลือเหลือเต็มเลยมีทวนด้วย
ไอ้เหี้ยไม่เห็นไอ้เหี้ย ใหม่ตายกูว่าแล้วไอ้สัตว์
โอ้โหกูตาย
จะมันถกปั้นเราอะ
เฮ้ยกู
หมอ
solo queue หมดเลยสัตว์สามสี่ตัว
แทงสู้
เออกูไปทำข้างแล้วไอ้เหี้ยสิบวิแล้ว เอาเลยโดดโดด
กูไม่อยากทำมาข้างอ่ะกูยืนรอสหายนานแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ติดสักที
แตก
ทีจบละ
ติดแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยก่อนสหายจะติดไอ้สัตว์เอ้า
จบ
ไอสัตว์เอ้ย
สวย
เฮ้ยชนะเหรอเนี่ย
เฮ้ย
ชนะสิ
กูน้องหิ้ง
เหี้ยชนะได้ไงวะฟุกชิบหาย
เฮ้ยโอ้โห
มันนะมันจัดอะรอบเนี้ยมันอะไรเหี้ย
คนคนเท่ากันไหนเหี้ย
ชนะ